คือคุณค่านั้นเท้าย่างไปหนึ่งก้าวนี่มีคุณค่ามหาศาลทีเดียว แต่ทั้งหมดเนี่ย ถ้าแบ่งคุณค่านั้นสิบหกส่วนเนี่ย ยังไม่ถึงหนึ่งในสิบหกนั้นเลย ในความหมายกันซึ่งแพงนะช้างแสนเชือกมาแสนตัว ก็เกิดเลื่อมใสเหมือนเดิมแสงสว่างก็เกิดขึ้น ทำให้ท่านเนี่ย alert ขึ้นจิตใจเบิกบาน มีแรงใจที่จะเดินต่อไป ผ่านซากศพ ซึ่งเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ และเน่าเหม็นขึ้นอืดขึ้นไปอีก พร้อมกับเสียงสุนัขป่าสุนัขจิ้งจอกร้องโหยหวน โอ้โหท่านจะเกิดความสะดุ้งกลัวขึ้นมามาก ท่านเศรษฐีคิด กลับดีกว่า กัลยาณมิตรศรีวกายักษ์ ช้างแสนเชือก พอคิดนั่นนะ พอจะคิดกลับดีกว่าเนี่ย ช้างแสนเชือกมาแล้ว มาแสนตัวรถมาแสนคันสาวงามแสนคน ยังไม่ถึงเสี้ยวสิบหกของการย่างเท้า อ่ะเดินต่อไป เดินไป นี่ หมาก็หอนไปเรื่อยๆเดินไปพอหยุดทิ้งเอ๊ะ พอเอ๊ะอ่ะกัลยาณมิตรศรีวกายักษ์พูดต่อไป กลัวหนักก็ไปเรื่อยๆเลยเนี่ย ขานี่สั่น แต่ก็ก้าวต่อไปเพราะว่ากัลยาณมิตรเนี่ย พูดเหมือนเดิม คิดเหมือนเดิมก็พูดเหมือนเดิม ก็ได้ผลเหมือนเดิม อย่างนี้กัลยาณมิตรไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเลย ท่านในนั้นความมืดก็ได้หายไป แสงสว่างได้ปรากฏเกิดขึ้น แก่ท่านเศรษฐี ความสะดุ้งกลัวในใจก็หายหมด ตอนนี้มีแต่พระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ แล้วท่านก็ก้าวต่อไป ที่ป่าสีตะวัน ขณะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลุกขึ้นจงกรมในที่แจ้ง แต่เช้าตรู่ ค่อนสว่าง พระองค์ทอดพระเนตรเห็นท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเดินมาแต่ไกล จึงเสด็จ มาประทับนั่ง ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเดินไปก็คิดไปว่า พวกเดรัจฉีจำนวนมากในโลกนี้ มักจะกล่าวว่า พวกเรา คือกล่าวตัว คือพวกเดรัจฉีมักจะกล่าวว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้า แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นแค่เดรัจฉีเนี่ย ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีคิดไปเรื่อยๆ ก็มองเห็นในไกล เราจะทราบว่าสมณะ ที่เห็นอยู่เนี่ย เอ๊ะเราจะทราบได้อย่างไรนะว่าท่านเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเศรษฐีก็เลยคิดในใจว่า มหาชนเนี่ยรู้จักเราชื่ออนาถบิณฑิกะ แต่ไม่มีใครรู้ชื่อที่บิดามารดาตั้งชื่อให้เราเลยนะ ถ้าหากเป็นพระพุทธเจ้าจริงต้องทรงทราบอ่าเอาแล้ว เรื่องนี้นี่ ไม่ยาก พระผู้เป็นภาคเจ้าทรงทราบวาระจิตของเศรษฐี ไม่เรียกอนาถบิณฑิกเศรษฐี มาเถิดสุทัตตะ ตถาคตอยู่ที่นี่แล้ว มาเถิดสุทัตตะ พระตถาคตอยู่ที่นี่ เธอจงก้าวมาหาเรา โอ้ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าที่ไพเราะมาก เสียงลึกก้องกังวานไม่แหบไม่เครือ หยดย้อยไพเราะซาบซึ้งกังวาน และแถมเรียกชื่อ ถูกต้องซะอีกทั้งๆที่ไม่เคยเจอกันเลยเนี่ย มีความปีติเบิกบานมากทีเดียวเนี่ย